ครึ่งแรก ครึ่งหลังแบงคอกพับแต่โอกาสเป็นของบุรีรัมย์เจ้าเช็คยิงเข้าไปแล้วครับ
<laughs> นี่ นักพากย์นักพากย์ เอาเว้ยอีกสองวันเว้ยได้ลงไปหวด ฟอนตาเล่แล้ว
ปวดเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอดูวันที่สิบสอง
โอ้โหไม่รู้จะฟิตทันหรือเปล่า เหนื่อยแน่ๆเลยเนี่ย
ฐานโอ้โห กล้ามเนื้อกรรมกรแป๊บเดียวฟิตแป๊บเดียว
กรรมกรอะไรอ่ะ
แข่งโป๊ก
คุณไปเล่นอยู่บุรีรัมย์คุณก็เหมือนไปแบบ สบายชิวๆอ่ะคุณเล่นอ่ะตายแล้ว
ผมว่าต้องเต็มที่ผมทุ่มเทเต็มที่ที่ไหนผมก็ทุ่มเทเต็มที่เล่นเหมือนเดิม
แกรู้แต่ก็เล่นแบบไปเหนือแล้วอ่ะคุณอ่ะ
เหนืออะไรไม่เหนือเลยเขาเท่าๆกันหมด
นี่ บุรีรัมย์เบอร์ห้าห้าของจริงอยู่แล้วลูกรักอยู่แล้ว
<laughs> ไม่มี โอ้ยกลับมาเหมือนนักเตะธรรมดาคนหนึ่งเลย
เฮ้ย
มาทำหน้าที่เขาจ้างมาก็ต้องมาทำหน้าที่ไง
แฟนบอลเต็มหนาม แต่
<laughs>
อีกไอ้นี่คนนึงไอ้นี่มันวิ่งที่เป่งเลยแบ็คขวา
ใคร
เออสิบห้ากัปตันทีมอ่ะ
มันมีมันมีแต่แรงไอ้นั่นน่ะสมองไม่มี
เฮ้ยโอ้ดูพูดเนี่ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวมันก็น้อยใจอีก
น้อยใจเดี๋ยวไปฆ่าตัวตายในห้องอีกไอ้ต้นน่ะ
นี่ผมไปว่ามันบอกไอ้ต้นเปิดเพลงอะไรของมึงวะแม่งไม่เปิดเลยงอน
<laughs> จำได้อยู่วันนั้นน่ะไอ้ยังงอนไม่เปิดเพลงเฉยเลยเออกูไม่เปิดแล้ว
ไม่ไม่เปิดเลยนะคือมันเงียบเลย
เออ เอ้ย
ต้น
ผมทีมผมมีอ่องตรูนะเว้ยอ่องตรูอ่ะ
เอออ่องตูดูอ่องตูดูอยู่อ่องตูเล่นดีนะ
เออน้องรักผมเลย
และเขานิสัยดีไหม
ดีเจอหน้ากับมิงกะละบะเนเกาหลาเนเกาหลา สบายดีไหมเนเกาหลาเหมือนชนาธิปเลยอ่องทูอ่ะ
จริงเหรอแต่อ่อง
เออ
ตูพูดพูดไทยได้ป่ะ
ได้นิดหน่อยครับ
อ่ะอ่ะเหรอ
เวลาเขาตอบอ่ะพี่ครับสุดยอดครับคนดูมาจากไหนเนี่ยสิบหกจุดเก้า
นี่
บ้าไปแล้ว
คนดูเขา เออบางทีเขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้ง
เอามากี่
โอ้
สำนักเนี่ยเนี่ย
โอ้ my god ก็มาโอ้ my god เอเลมาเต